สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะ Tukta จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมมาชมงานเทศกาล festival นะคะ ก็คือเป็น rhubarb นะคะ เป็น rhubarb เป็นเทศกาลนะคะเขาเอา rhubarb มาขายแล้วก็ทำเป็นแจมทำเป็นพาย แล้วก็ดัดแปลงเป็นอาหารในหลายชนิดนะคะ แล้วก็วันนี้เขาจะมีเดินพาเหรดนะคะเขาก็มีวงดนตรี วงดนตรีก็เล่นจบไปเรียบร้อย Tukta ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูพาเหรดกันนะคะ พาเหรดก็กำลังเริ่มนะคะ อันสถานที่ตรงนี้เป็นเคนเนตคิโดเวลเลตนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ พาเหรด โอ้ดูคนเยอะมากเลยนะคะ โน่นนะคะเขามีเทศกาลฝั่งโน้นอ๋อ อ๋อเนี่ยค่ะ วงดนตรี มีเดินพาเหรดด้วย Sorry เมื่อกี้เขาแจกสร้อยได้สร้อยแล้วนะคะ พาเหรด
Yeah, here's the one with the ball too.
อ๋อ นั่นค่ะ ต้น rhubarb ขบวนยาวเลยนะคะ Yes.
Yeah, it's yummy.
May I have one, please? Oh, I get one. ได้แล้วอันหนึ่งว่าจะให้ลูกสาว มาอีกแล้วนะคะ โอ้โหนู่น นี่มาอีกแล้วคันหนึ่ง โอ้อันนั้นเป็น คนเล่นไอ้นี่นะคะ เป็นนักกีฬา โอ้ คนก็เยอะมากๆเลยนะคะ โอ้ นู่นนะคะ ยาวไปนู่นเลยนะคะ โอเคค่ะ ยังไง Tukta ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะคะ คนเยอะมากๆ เขาเรียกว่า Kiddo Kitchen Village นะคะ ไปนู่นแล้ว โอเคนะคะ ยังไง Tukta ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศอุ้ยแบบว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไร Tukta ก็จะอัปเดตแล้วพาท่านผู้ชมแบบว่าดูสถานที่ต่างๆของอ่า Amish Village นะคะ อันนี้เป็น Amish Village ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย Thanks for watching.